สวัสดีค่ะ แม่เกศค่ะ
น้องบัวค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ นี่ด้านหน้านี้ค่ะ วันนี้แม่เกศกับน้องบัวนะคะ เราจะมาแกะนี่เลยค่ะ My Little Pony ค่ะ เขาบอกว่าข้างในนะคะเป็นบัตเตอร์คุกกี้ค่ะ แล้วก็มีของรางวัลให้ด้วยนะ มีพวงกุญแจ แต่ว่าเราต้องมาลุ้นกันค่ะ ว่าเป็นพวงกุญแจรูปอะไร นี่เขาบอกว่ามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 8 แบบนี้เลย
แม่เกด
น้องบัวอยากได้ตัวไหน
หนูอยากได้ช่วย Rainbowdash
อ๋อ น้องบัวอยากได้ Rainbowdash งั้นเรามาลุ้นกันเลยไหม
ใช่
บอกเพื่อนๆ ก่อนมาลุ้นต้องทำยังไง
มัน ก็แล้วก็ subscribe
ให้
แม่เกดกับน้องบัวด้วยนะคะ
ค่ะ และอย่าลืมติดตามแม่เกศกับน้องบัวที่ Facebook Fanpage Mommy Bua ด้วยนะคะ และถ้าใครตอบคำถามถูก ไปตอบคำถามใน Facebook แม่เกศด้วยนะ และเดี๋ยวมีรางวัลให้ค่ะ
นิ่ง
โอเค พร้อมยัง
ทำไหมคะ
โอเค งั้นแกะกันเลย
ใช่น้องมันต้องแกะเลย
อุ้ย รูปอะไรอ่ะ
เรื่อง Pinkie Pie
รูป Pinkie Pie ชอบไหม
ไม่แกะต้องใช้แบบนี้หน่อยไม่ไป
ไหนไหนดูขนมสิขนมเป็นยังไงคะ ไหนขนม ขนมค่ะ แกะกินเลยไหม
ยัง
อ้าวยังไม่กินเหรอ อยากดู
น้องมาขอแต่ก่อน
โอเคได้ค่ะ โอ้โหกรรไกรเราอันใหญ่มาก บอกเพื่อนๆว่าใช้กรรไกรต้องมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆ
ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีมันจะอันตราย
ค่ะ
อ่ะโอเคได้แล้วค่ะไหนมาดูขนมซิ
ได้
โอ้โห นี่ขนมเป็นบัตเตอร์คุกกี้นะคะ เป็นรูปต่างๆ โอ้โห เคี้ยวกรุบกรุบกรุบ นี่เราก็มีรูปดอกไม้ด้วยนะ น่ารักไหม กินและไม่สนใจเพื่อนๆและไม่เกตแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
โอ้ยรูปอะไร
เนี่ย
รูปอะไรบอกเพื่อนก่อน
จุ๊บ
รูปดอกไม
จุ๊บด้อกไม้
เสร็จเราก็เข้าปากตัวเอง
อุ้ยรูปดอกไม้ค่ะ เนี่ยสองชิ้นสี่ชิ้น
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
ไม่เสร็จเอา
ให้ไม่เก็บอันไหนคะ
แม่แม่
มา โอเคค่ะ ขนมหมดซองเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ได้รางวัล
บึ้
ได้เป็นพวงกุญแจ
เวอร์
Pinkie Pie งั้นถ้าน้องๆคนไหนอยากได้บัตเตอร์คุกกี้อร่อยๆ แล้วก็มีพวงกุญแจ Little Pony น่ารักน่ารักมีให้สะสม 8 แบบ สามารถไปซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ บ๊ายบาย